ใส่เล่นน้ำสงกรานต์ฟังเพลงอ้อสาดมาเลยพี่สาดมาแรงๆหูฟังผมกันน้ำมาสาดมา สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวหูฟัง wireless ตัวใหม่ล่าสุดให้ดูกันนะครับตัวนี้เลย HyperSonic 2 Wireless In-Ear Speaker นะครับเป็นของแบรนด์ LinearFlux นะครับแวบแรกที่เห็นเลยนะครับนี่โอ้โห สีสันแบบสะดุดตามากเดินผ่านนี่ก็แบบ หันมองอะต้องเหลียวมองเลยครับตัวนี้เนี่ยผมว่าการออกแบบดีไซน์เนี่ยเหมาะสำหรับวัยรุ่นมากวัยรุ่นแบบไลฟ์สไตล์ที่แบบ active อะ อะไรประมาณนี้นะฮะและแบรนด์นี้นะครับบอกเลยไม่ธรรมดานะครับผู้อยู่เบื้องหลังของแบรนด์นี้นะครับเป็นอดีต Sound Engineer นะครับผู้อยู่เบื้องหลังหูฟังแบรนด์ดัง Beats by Dr.Dre และ Monster Product นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพของเสียงเลยโอ้โห คือ น่าสนใจแบรนด์นี้นะครับเขาสตาร์ทอัพนะครับเริ่มพัฒนามาจากพวกอุปกรณ์ gadget ของมือถือต่างๆนะครับที่โด่งดังเลยคือ power bank power bank ที่มีความบางที่สุดนี่ผมเป็นแฟนคลับเขาผมมี power bank ของเขาอยู่ตัวหนึ่งนะครับเป็น power bank ที่บางที่สุดแล้วก็ชาร์จเร็วนะฮะแล้วเขายังได้รับรางวัล CES 2 ปีซ้อนเลยนะครับแล้วด้วยประสบการณ์ที่มีมากมายในวงการหูฟังนะครับเขาเลยหันมาพัฒนาหูฟังอย่างจริงจังนี่เลยครับ HyperSonic ตัวนี้นะครับใครนะครับที่เป็นสาวกนะครับเป็นแฟนหูฟัง True Wireless นะครับไม่ควรพลาดยี่ห้อนี้นะครับโอเคเรามาเปิดกล่องดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนี่อันดับแรกก่อนเปิดเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกว่าสีสันการออกแบบตัวผลิตภัณฑ์เขาสะดุดตามากเลยนะฮะพอเราเปิดมาปั๊บอันดับแรกเลยนะครับที่เราจะเจอคือนี่ครับคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับแล้วด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับบอกถึงการใช้งานของหูฟังทั้งหมดเลยนะครับโอเคแล้วก็ตัวกล่องนี่เขาก็จะมีรูปภาพประกอบอะไรให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะฮะโอ้โห คือแวบแรกมาก็สวยงามมากจริงๆนะฮะเรามาแกะดูกันเลยนะครับเป็นคนที่ชอบสีสันแบบสีสันเจ็บๆสีสันแบบอย่างนี้มากเลยนะฮะตัวนี้นะครับเป็นสี signature ของเขาเลยนะครับ Asics Green นะครับเป็นสีประจำแบรนด์ของเขาเลยดู โอ้โหนี่ ป๊าดสีดำตัดเขียวโอ้ยไม่สีเขียวตัดดำสีดำตัดเขียวสวยเข้ากันแบบ อุ้ยโคตรเข้าเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบออกมาก่อนนะฮะตัวหูฟังโอ้แล้วก็มีตัวเคสนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาก่อนนะครับเขาก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับแล้วก็มีตัวซิลิโคนนะฮะเขามีตัวอะไหล่มีตัวซิลิโคนมาให้เยอะมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันทีเดียวเลยนะครับมาเรามาดูกันที่ตัวหูฟังดีกว่าโอเคเรามาเริ่มจากตัวหูฟังเลย นี่นะครับตัวหูฟังเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเดิมๆจากตัวโรงงานเขามาครับเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะใส่ sport hook มาให้นะครับตัวจะงอยจะงอยตรงนี้นะครับเอาไว้เกี่ยวกับหูนะเกี่ยวอย่างนี้เหมาะสำหรับคนที่ใส่ออกกำลังกายนะครับนี่ ไอตัว sport hook เนี่ยมันจะเข้าไปในช่องใบหูของเรานะครับแล้วมันก็จะล็อกมันก็จะไม่หลุดเวลาเราวิ่งหรือว่าเราทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับตัวนี้โอเค เนี่ยพอใส่แล้วแบบ รู้สึกแน่นกระชับมากเลยนะครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่ไม่ชอบ sport hook นะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เขาจะมีตัวที่เป็นซิลิโคนธรรมดานะครับไม่ได้เป็น sport hook นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะฮะนี่นะครับพอเราใส่กลับเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมพอเราถอด sport hook ออกมันก็จะเล็กๆบางๆดีนะครับ พอเราใส่ เฮ้ยแต่มันก็ยังกระชับดีอยู่นะครับ อันนี้เจ๋งเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะแต่งยังไงจะ custom ยังไงนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ชอบสีเขียวแล้วเขาก็จะมีตัวซิลิโคนสีดำมาให้ด้วยนะครับเผื่อใครที่แบบไม่ชอบสีเขียวอยากได้สีดำอยากได้อะไรอย่างนี้เหมาะกับคนที่ชอบแต่งอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคแล้วเรามาดูตัวเคสกันตัวเคสตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็จะมีแบรนด์ LinearFlux อยู่ตรงนี้นะฮะตัวนี้เป็น USB Charge Type C เวลาเปิดปิดเราก็เปิดขึ้นมาโอ้ เราใส่หูฟังเข้าไปปั๊บมันก็จะทำการชาร์จนะฮะแบบนี้นะฮะขนาดตัวเคสชาร์จเขาเนี่ยผมว่ามันยังแบบโอเคเลยอะสีสันสดใสดีนะครับตัวนี้สามารถชาร์จได้ทั้งตัวสาย USB Type C แล้วก็รองรับการชาร์จแบบ wireless นะครับเดี๋ยวผมจะลองวางให้ดูนะครับนี่ ตัว power bank ที่ผมซื้อมาของ LinearFlux ตัวนี้นะครับเป็นตัว power bank แบบชาร์จแบบ wireless ไร้สายนะครับนี่ผมจะลองวางให้ดูนะครับ โอ้วางไปปั๊บ ไฟกระพริบกระพริบนี่สามารถชาร์จแบบ wireless ได้โอ้ย และสเปคของหูฟังตัวนี้นะครับสามารถกันน้ำ IPX7 ได้นะครับกันเหงื่อใส่ออกกำลังกายได้กันฝนได้นะฮะตัวนี้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธ 5.0 นะครับแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้นะครับ 6-8 ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถใช้สูงสุดได้ 20 ชั่วโมงนะครับถ้าบวกเคสเข้าไปด้วยนะฮะรองรับการชาร์จไร้สายมาตรฐาน QI นะครับอย่างที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับสามารถชาร์จแบบไร้สายได้เพียงแค่เราวางไว้มันก็จะชาร์จเข้านะครับโอ้ตัวนี้ดีมากแล้วสามารถรองรับ Hyper Charge ได้นะครับตัวนี้ชาร์จ 5 นาทีสามารถใช้งานได้ 1 ชั่วโมงนะฮะเราใส่ลงไปในเคสเนี่ยถ้าเกิดหูฟังมันหมดใช่ไหมหูฟังหมดทั้งสองข้างเลยเราวางใส่ลงไปในเคสตัวนี้นะครับปิดรอไป 5 นาทีเราสามารถเอาขึ้นมาใช้ฟังใหม่ได้นะครับ1 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะฮะตัว driver ตัวนี้นะครับเป็น DL01 นะครับให้คุณภาพเสียงแบบใสๆอ่ะ มันไม่ได้เสียงหนักมากมันเบสมันไม่ได้แบบตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรนะครับแต่มันเป็นเสียงแบบใสๆเคลียร์ๆนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังป๊อปร็อกแบบ ไม่แบบว่า ปั๊ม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 เบสหนักๆตัวนี้ นิสัยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับตัวนี้จะแบบออกแนวแบบเคลียร์ๆฟังสบายๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะฮะเราลองฟังเสียงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลอง test delay เลยดีกว่า ผมขออนุญาตเอาไมค์ออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะหนีบเอาไว้กับไมค์เลยนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ยินแบบชัดๆไปเลยนะฮะ เราเข้าไปใน YouTube นะครับแล้วเราจะลอง test กันด้วยตัวนี้ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับนี่นะฮะ เฮ้ยแทบไม่ delay เลยนะครับเสียงตรงเป๊ะแล้วถ้าไปเปรียบเทียบกันนะครับกับพวก AirPods พวกนี้นะฮะนี่ AirPods นะครับที่พี่บอยใช้อยู่นะครับตัวนี้นะพวกเนี้ยขี้หลุดขี้หลุดขี้ร่วงใส่ไปนะฮะโดนนิดโดนหน่อยก็หลุดก็ร่วงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับ HyperSonic เนี่ยแน่นกว่ากันเยอะไม่หลุดไม่ร่วงเลยนะครับตัวนี้ใส่สบายด้วยถ้าเกิด AirPods เนี่ยโอเค มัน เนี่ย มันดีอ่ะมันดีมันแพงดีอ่ะอะไรประมาณนี้ แล้วมันร่วงง่ายมากถ้าใส่ไปแล้วมันร่วงนะครับบอกเลยเป็นเรื่องหาไม่เจอตัวนี้พี่บอยตกบ่อยมากเลยครับเป็นรอยหมดเลยนะ แบบมันร่วงง่ายจริงๆนะฮะและส่วนตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับเป็นระบบ multi-beam นะครับรับเสียงคมชัดนะครับลดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีนะฮะการรับสายการวางสายนะครับก็สามารถที่จะกดผ่านตัวหูฟังตรงนี้ได้เลยนะครับรองรับการสั่งงานด้วยเสียง Voice Assistant นะครับ Google Siri ใช้ได้หมดเลยตัวนี้ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับสเปคตัวนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันสวมใส่สบายมาก เพราะว่าไอตัว Sport Hook เนี่ยมันทำให้แบบ หูฟังเราไม่หลุดอ่ะมันรู้สึกว่ากระชับแน่นหนาดีมากเลยนะฮะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่มี Active Lifestyle มากคือแบบวัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นอย่างผมอ่ะวัยรุ่น ชอบออกไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับชอบแล้วชอบฟังเพลง ซ้อมมวยเตะฟุตบอล วิ่งปั่นจักรยานแต่เราก็ยังอยากฟังเพลงนะฮะหรือว่าเราต้องการดูหนังที่ได้อรรถรสในแบบในที่สาธารณะอะไรพวกนี้นะครับเวลาเราขึ้นรถไปอะไรพวกนี้ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเบาใส่สบายนะครับกระชับไม่แน่นเกินไปหรือว่าไม่หลวมเกินไปเราสามารถปรับได้พลิกแพลงได้นะฮะโอ้โหสรุปเลยนะครับถือว่าเป็นหูฟังที่ดีเลยตัวหนึ่งนะครับน้ำหนักเบาดีไซน์สวยใส่ง่ายใส่สบายแบตนี่อึดถึกทนมากเลยนะครับรองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยแล้วก็รองรับการใช้งานทุกอย่างที่หูฟัง True Wireless ควรจะเป็นนะครับใส่เล่นเกมได้ใส่ฟังเพลงดีบอกเลยว่าฟินม ก <laughs> ตัวนี้นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 4,999 บาทเท่านั้นเองนะฮะได้แบบเต็มๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับจะจำหน่ายในประเทศไทยนะครับโดยบริษัท Innovative Tech นะครับเราสามารถหาซื้อได้ทาง Shopee Lazada นะครับหรือจะเข้าไปซื้อที่เพจ LinearFlux Thailand ก็ได้นะครับหรือในเว็บไซต์นะครับ innovativetech.co.th นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อทั้งหมดไว้ให้ด้านใต้นะครับเผื่อใครที่สนใจนะครับก็ลองกดเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีกขอบคุณครับ